คุณแม่จะเอาไปใส่อุปลาซิวให้ตานะเพื่อนๆ ใช่เปล่า น่าจะใช่ ถ้าไม่ใช่เนี่ยคนที่ซวยคือคนกิน ยอดอ่อนๆดูสิเนี่ย เห็นไหม เด็กๆไปโรงเรียนแล้วจ้า เมื่อวานนี้ลุงลาวแกเอาปลาซิวมาให้ คุณแม่ก็เลยลืมทำมาเปิดตู้เย็นตอนเช้า อ้าว ลืมทำปลาซิวเอาไว้ ก็เลยว่าจะทำเช้านี้ แล้ววันนี้แดดดีๆ เก็บมันเยอะๆ มันจะได้แตกยอดใหม่ ก็ใส่ประมาณนี้นะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะไปเก็บตะไคร้กันต่อ ตะไคร้หนึ่งหัวก็พอ เพราะปลาไม่ได้เยอะอะไรมากมาย ได้แล้วนะจ๊ะ ตามด้วยใบมะกรูดนะจ๊ะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าตาปลูกได้กี่เดือนแล้วต้นมะกรูด ต้นใหญ่ตัดทิ้งไปแล้ว เหลือแต่ต้นเล็ก นี่นะเพื่อนๆ เราก็ปรุงเครื่องแบบนี้นะ ก็มีเกลือ มีน้ำปลาร้า มีชูรส มีพริก มีตะไคร้นะ จะใส่ข่าด้วยก็ได้ แต่คุณแม่ไม่ได้ใส่ข่าเนาะ แล้วก็คลุกให้เข้ากัน ส่วนอันนี้ก็จะมีมะขามเปียก มีตะไคร้ มีกระเทียมนะ เราก็ต้มให้น้ำมะขามมันออกแบบนี้ก่อน เพื่อที่ว่ามันจะได้ไม่คาวเนาะ ก่อนแล้วค่อยใส่ปลาลงไป แล้วเราก็ไม่ต้องคนอ่ะเพื่อนๆ ปลามันจะได้ไม่เละนะ หน้าตาก็จะออกมาคล้ายๆกับก้อยปลาซิวเลยนะเพื่อนๆนะเนี่ยมันเอาไปให้ลูกหมา พอน้ำมันเดือดแล้วเราก็ใส่ลงไปแบบนี้นะเพื่อนๆ แล้วก็ไม่ต้องคนจนกว่ามันจะสุก พอมันใกล้จะสุกแล้วก็กลับอีกด้านนึงก็พอเลย มันก็จะเนื้อปลามันก็จะไม่เละ อันนี้ปรุงเครื่องเรียบร้อยหมดแล้วนะ เราจะได้ไม่ต้องคนไปคนมา ก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆนะ ถ้าเราอยากให้มันเผ็ดๆเราก็ตำพริกใส่เยอะๆ แต่อันนี้ตากินเผ็ดมากไม่ได้ ก็จะแม่ก็เลยใส่พริกอ่อนแบบเป็นเม็ดๆแบบนี้ลงไป